แป๊บนึง เย้ วันนี้ได้ยินเสียงแจ้งเตือนไลฟ์ตัวเอง แชมพูเองขอเสียงคนไดโนหน่อยได้ไหมคะน่าน่านะแน่นอน <laughs> เอ่อคือว่าเน็ตถึงหรือเปล่านะ อะไรเนี่ยทำไมแบบเขินเขิน เขินเขินอ่ะ เธอคนเดียวนะคนไหนหรอ คน นี้ <laughs> Hi แชมแชม Hi ค่ะ ที่จริงผมสวยกว่านี้นะ แต่ว่าไม่ไหวแล้ว แก่แล้ว <laughs> มาตอน บอลเตะอ่ะ สองจอเลย สองจอเลย แล้วก็แบบหันเหลือบมาหัวเราะจอหนึ่งฮ่าจอหนึ่ง <laughs> แบบฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็ สู้เขาสู้เขาอย่างเงี้ย <laughs> มันได้นะ <laughs> เขินอะไรไม่รู้อ่ะ หรือว่าเราไม่ได้ไลฟ์นานก็ไม่นานนะประมาณห้าหกวันห้าวันหกวัน หรือเปล่า <laughs> กองโจรเหรอ ใช่มาแบบกองโจร เออ ก็คือว่าไลน์บอก เออ เอ๊ะ ไม่ใช่ไลน์เออก็ไลน์เหมือนกัน <laughs> ก็คือบอกแม่ไว้ว่าจะไลฟ์แต่ว่าไม่รู้ว่าแม่รู้หรือเปล่า ก็เรียกว่าเป็นการแอบได้ไหม <laughs> ถ้าเปิดมานี่ฮาเลยนะ <laughs> แต่ก็คงไม่ หรือเปล่าอืมอืมอืม อีกวิจริงนะ สิบนาทีจริงเปล่า สิบนาทีค่ะ <laughs> สิบนาทีจริงๆค่ะ เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าการบ้านยังไม่เสร็จเลย <laughs> อ่าวันนี้ก็ฟูแต่ก็ยังสวยอยู่ <laughs> ทำไมวันนี้คุณคุณแม่ทำอะไรให้ทาน วันนี้ทาน มียำปลาแซลมอน แล้วก็มี มีอะไรอ่ะ ต้มไก่ ใช่ไหม ใช่ประมาณนั้นค่ะ <laughs> พรุ่งนี้ไปลง ใช่ พรุ่งนี้โรงเรียนออนไลน์ เรียนออนไลน์อีกแล้ว วันจันทร์อีกแล้ว รู้สึกว่าเพิ่งแบบตื่นมาห้าตอนนี้วันจันทร์แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าตอนนี้เพิ่งเพิ่งเลิกเรียนวันศุกร์ <laughs> ลาเล่น <laughs> ยังไม่ว่าหน้าเรือเสียใสแจ๋ว <coughs> ขอน้ำหน่อยค่ะ <laughs> ไม่ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เลย เรา เฟรมกับจอขอ กำลังเล่าเสียอาการให้น้องเจมฮะ <laughs> อะไรนะ จอขอ พี่เจ้าเข็มเหรอ ใช่ พี่เฟรมเฟรมกับพี่เจ้าเข็มทำอะไรกันนะ เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนเล่าเรื่องผีใช่ไหม <laughs> เหมือนได้ยินแบบแบบว่าเรากำลังเล่าเรื่องผีอะไรสักอย่าง คิดถึงคนเนี้ย คิดถึงคนเนี้ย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 เหมือนกันค่ะ สรุปน้องแมวที่รับมาเลี้ยงชื่ออะไร อืม ที่เลี้ยงตอนนี้นะคะ ก็ชื่อทิกเกอร์ค่ะ ทิกเกอร์หนึ่งตัว ส่วนสีขาวชอบมาเล่นด้วยนะคะ แต่ว่าชอบแบบ <coughs> หยุมเท้าแบบเขาเรียกว่าอะไร <laughs> แบบนี้นะคะ อีกตัวชื่ออีจิค่ะ ใช่ไหม ย่า <laughs> กำลังนอนตื่นมาดูแชมป์เลย <laughs> นอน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 ตาไม่รบกวนค่ะไม่รบกวน อ่ามีกลองนะคะ ก็ตีกลองร้องเพลง <laughs> อ่ามาอีกตีกลองร้องเพลง <laughs> จะนอนแล้วเหรอยังเลยวันนี้แบบแต่งหน้าไงคะ ก็เลยยังนอนไม่ได้ หรือว่าจะนอนได้ <laughs> ไม่ได้ อะไร ทวันแต่ <laughs> อืมวันนี้แบบอารมณ์ดีจังเลย <laughs> แจ้งเตือนแชมแชมเข้าทางฝั่งฟิล์มชาการอ้าจริงเหรอเขินจัง <laughs> เขินเหมือนกันค่ะ Champoo น่ารักสุดๆเลยรู้ไหม ไม่ สวัสดีค่ะเว้ยเสื้อลายเดียวกับพม่าเลย <laughs> พอเหอะ พม่าบอกฉันง่วงนอน แต่งหน้าทำลายหน้า ไม่ได้ทำอะไรเลย ตอนแรกอยากจะถ่ายรูปแต่ว่าติดภารกิจในการทำงานการบ้าน <laughs> ก็เลยอด ก็เลยมาไล่แทนค่ะ น่ารักไหม น่ารักไม่ได้แล้วก็คือตาไปหมดแล้วแบบ ตาดำ สวัสดีครับสวัสดีครับ ระวังหายไปในพม่าน <laughs> หายไปในพม่านพม่านโดน <laughs> ขอสามแอคได้สิ หนึ่ง สอง สาม แถม สี่เอ้ย สิบหกเป็นสาวจังเลยเออ <laughs> หน้าตาเปลี่ยนแต่ว่ายังเป็นคนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนแปลง สวัสดีครับคุณไดโนเสาร์ไม่เศร้าไดโนยิ้มแย้มค่ะ ยิ้มหน่อยยิ้มแล้วน่ารักนะ <laughs> น่ากลัวหรือน่ารัก น่ารัก น่ารักเหรอ น่ารักเหมือนกันนะคนที่นี่ คนที่นี่คือคนที่ไหน คนในนี่ เล่นอะไรกับพี่ปิ๊ง ไม่บอกค่ะ เป็นความลับ ระหว่างเรา พี่ปิ๊ง อย่าไลฟ์นานใจบอดี ใจบอดี ใจบอดี เพลงอะไร อ๋อ วันนี้พี่ปิ๊งลงรูปด้วยแบบน่ารักอ่ะ <laughs> ก็คือ ก็คือชอบพี่ปิ๊งนะ แบบตอนเขานึกถึงทำให้นึกถึงตอนเข้ามาใหม่ๆ เพราะว่าตอนนั้นน่ะชอบพี่ปิ๊ง ตอนนี้ก็ชอบอยู่ เอ๊ะพูดยังไง ชอบพี่ปิ๊งตอนนั้น แต่ตอนนี้ก็ชอบอยู่ดี <laughs> ยังไงอะแต่ก็ไม่ได้ชอบ เอ๊ะ ชอบ ชอบแบบพี่ปิ๊ง <laughs> ยังไง เอ๊ะ พอ <laughs> เอ๊ะ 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 มันคืออะไร เอ๊ะ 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 สูงเท่าไหร่ฮะ สูงร้อยห้าสิบแปดค่ะ หรือเปล่า ต้องลองวัดอีกที ถ้าเกิดว่าวัดที่ตอนไปหาคุณหมอเมื่อนานมาแล้วก็ร้อยห้าสิบแปดค่ะ แล้วก็ไม่ได้วัดอีกเลย ไม่ต้องรอสิบนาทีเลย ชอบทดเวลา โอ้ เฮ้ย เจ็ดนาทีแล้ว เจ็ดนาทีแล้วนะคะทุกคน ทำยังไงดีนะ อีกสามนาทีเท่านั้น <laughs> จะไปหรือเปล่านะ ไม่ใช่ หมายถึงแบบว่าตอนตอนแบบเข้าวง มันจะเล่าตอนเข้าวงมาใหม่ๆ แบบว่าพี่คนนี้น่ารักจังเลย แล้วแบบเขาแบบตัดผมสั้นใส่แว่น แล้วก็แบบทำท่าแบบ <laughs> แบบแปลกๆอ่ะ แล้วก็แบบน่ารักอ่ะอะไรอย่างนี้ แต่ตอนนี้ก็ชอบ ไม่ได้ไม่ชอบ แต่ก็ยัง <laughs> พี่ปิงอ่ะ ก็รู้จัก <laughs> พี่ปิง <laughs> ใช่ แน่นอน เจ้าชู้เหรอครับได้ข่าว มากๆ <laughs> หล่อเล่น ก็คือคนน่ารักไง ก็เลยน่ารักอะไรเงี้ย ทุกคนน่ารักมาก ฝาก ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ด้วยนะคะ <laughs> ได้ไหม ฝากด้วยนะคะ พวกเราน่ารักทุกคนเลยค่ะ และพวกเรานะคะก็ยังมีรายการ Cat Idol มีน้องแมวทั้งหกตัวของพวกเราด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ <laughs> จุดยอด <laughs> บอกฝันดีไหมคะแชมพูจะนอนแล้วเหรอ ฝันดีนะ ฝันดีนะคะ ฝันดีฝันหวาน ฝันถึงกันด้วย <laughs> แต่ว่าถ้าฝันถึงกันแล้ว ก็อย่าลืมฝันถึงแชมพูด้วยนะคะ <laughs> โอ๊ยแป๊กอ่ะ โอเค ฝากแชมแชมด้วยนะคะ ฝากแชมแชมด้วยนะคะ วันนี้วันเกิดแล้วอวยพรหน่อย โอ้วันเกิด ช่วงนี้วันเกิดคนเยอะแยะมากมายเลยเมื่อวานก็วันเกิดพี่ฮูปใช่ไหม ก็ Happy Birthday สำหรับคนเกิดวันนี้หรือว่าช่วงช่วงนี้นะคะ Champoo ก็ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีมีความสุขมากๆ ยิ้มเยอะๆ ดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็รอเจออยู่นะคะ คิดถึงที่สุดในโลกเลยค่ะ ยิ้มยิ้ม <laughs> ยิ้ม พิมพ์ก็บอกแอบชอบแชร์ อ๋อแล้วพิมพ์เหรอ ใช่ ตอน เราเล่นด้วยกันบ่อยๆ <laughs> ก็เลยแบบน่ารักสนิทกัน แล้วพูดว่าแจกความสดใส โอ้โหแจกความสดใสตอนนี้ตาตาดำค่ะ <laughs> ยิ้มเยอะๆเลยยิ้มเยอะๆนะ ไลฟ์ถึงห้าทุ่มเลย มีได้มีได้ <laughs> ต้องทำการบ้านแต่ที่จริง สวัสดี เอ๊ะ บายครับทุกคนผมเพิ่งมาไลฟ์แรกก็เจอไลฟ์ปิดแล้ว ผมขออภัยครับ <laughs> คือว่าเกิดข้อผิดพลาดทาง เราเล็กน้อย <laughs> เน็ตหลุดนิดหน่อย ตอนนี้กลับมาแล้วค่ะ แต่ว่าต้องต้องเปลี่ยนที่ไลฟ์นิดนึง มาได้แล้ว หรือว่าเราเกินเวลาก็เลย <laughs> ก็เลย หลุดไปเลย เห็นไหมบอกแล้ววันนี้ไม่ได้ เกินเวลาไม่ได้ สิบห้านาที <laughs> นับที่หลุดไหม แชร์แชร์แอร์ไลน์ใช่แวะไปแบบว่าบินบินแบบเมืองข้างๆมาแล้วก็กลับมาใหม่ค่ะ <laughs> ใช่ไม่ได้ไม่ได้ต้องทำการบ้าน ตอนนี้ก็เลยแวะมาหาทุกคนอีกสองนาที แล้วก็จะไปเย้า <laughs> ฝันดีนะคะทุกคนกลับมาอย่างงงๆนะคะ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว Good night ค่ะ โอ้โอ้โอ้ตั้งไม่ได้ด้วย Good night นะคะ ไว้เจอกันขอบคุณที่เข้ามาคุยกันแป๊บๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่วันนี้นะคะมาเล่นกัน เดี๋ยวนะ อย่า โอเค วางไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นไร ก็ขอบคุณสำหรับของขวัญวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้ก็นอนหลับ ได้ ค่ะ ทุกคน สุดท้ายแล้วจริงๆ คือตอนนี้ทุกทุกคนเห็นหนูหรือยังได้หรือยัง เศร้า ปรากฏการณ์วันนี้นะคะ แชมแชมแอร์ไลน์เที่ยวทริปสองที่ <laughs> ไปแล้วดีกว่า กลับมาแล้วเหรอ กลับมาแล้ว บ๊ายบาย ไปดีกว่า เดี๋ยวเที่ยวรอบที่สามไม่ได้แล้ว <laughs> บ๊ายบายค่ะ พิก ตุ๊ก